คุณเคยรู้สึกไหมว่า ไม่ว่าเราจะรักใครทุ่มเทแค่ไหนก็ลงเอยด้วยน้ำตา เคยไหมที่รักเขาแต่เขากลับไม่เคยเห็นค่า เคยไหมที่เรารออยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวจนรู้สึกว่าความรักกลายเป็นความทรมาน หากคุณกำลังเจอความรักที่ทำให้หัวใจพังซ้ำๆ อาจไม่ใช่เพียงเพราะโชคชะตา แต่อาจเป็นเพราะกรรมเก่าที่เคยก่อไว้โดยไม่รู้ตัว ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปเปิดตา เปิดใจ กับก้าวกรรมเก่าของคนที่ไม่สมหวังในความรัก เพื่อให้คุณได้รู้ว่าปัญหาความรักที่ยิ่งรักยิ่งเจ็บปวดนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลกรรมที่สามารถรู้ทันและแก้ไขได้หากเข้าใจตามแนวทางของพระพุทธเจ้า เพราะความรักไม่ควรทำให้ใครต้องเจ็บปวดซ้ำๆ จงเปลี่ยนรักที่พังให้กลายเป็นรักที่พ้นทุกข์ด้วยปัญญาและศีลธรรม มาเรียนรู้หกกรรมเก่าที่ทำให้รักไม่สมหวังและแนวทางแก้กรรมแบบเข้าใจง่ายแต่ลึกซึ้งในทางพุทธกับเราในคลิปนี้ หนึ่ง เคยเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ในรักชาติก่อน จึงต้องเจอความรักที่แหลกเหลวและเจ็บปวดในชาตินี้ หนึ่งในกรรมเก่าที่รุนแรงและมีพลังย้อนคืนแบบไม่รู้ตัวคือความไม่ซื่อสัตย์ในความรักไม่ว่าจะเป็นการนอกใจหลอกลวงคบซ้อนทิ้งคนที่รักเราไปอย่างเลือดเย็นหรือแม้แต่การลวงให้คนอื่นรักโดยไม่มีใจแล้วก็ผลักเขาไปให้เจ็บปวดสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสร้างกรรมแห่งการทรยศต่อความรักซึ่งตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ากรรมย่อมตามทันและย้อนกลับมาส่งผลเมื่อถึงวาระที่พร้อม คนที่เคยหลอกใครไว้ในชาติปางก่อนแม้จะลืมไปแล้วว่าทำอะไรไว้แต่พลังของกรรมไม่ลืมกรรมจะย้อนกลับมาในรูปแบบของความรักที่ไม่สมหวังเช่นรักใครก็เจอแต่คนไม่จริงใจทุ่มเทแค่ไหนก็ถูกหลอกถูกเทหรือคบใครก็เหมือนต้องเจอกับความเย็นชาถูกนอกใจเหมือนถูกลงโทษอยู่ตลอดเวลาว่านี่แหละคือสิ่งที่เคยทำไว้กับคนอื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรมของตนเป็นทายาทของกรรม หมายความว่ากรรมไม่เคยสูญหายไม่ว่าจะทำไว้ชาติไหนมันจะย้อนกลับมาในช่วงที่เราคาดไม่ถึง และเมื่อกรรมความไม่ซื่อสัตย์นั้นเกิดผลเราจึงพบว่าตัวเราเองกลายเป็นคนที่รักใครก็ไม่สมหวังยิ่งรักมากเท่าไหร่ยิ่งเจ็บมากเท่านั้นยิ่งซื่อสัตย์เท่าไหร่ยิ่งถูกทรยศกลับมาเหมือนถูกดึงดูดให้พบกับคนที่มาทำให้เราได้ชดใช้ในสิ่งที่เคยทำกับคนอื่น แนวทางการแก้กรรม พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เรานั่งทนทุกข์จากกรรมเก่าแบบหมดทางแก้แต่สอนให้เรารู้เท่าทันและเปลี่ยนปัจจุบันเพื่อแก้อนาคต โดยมีหลักธรรมดังนี้ หนึ่ง สร้างกรรมใหม่ด้วยความซื่อสัตย์แท้จริง หากในอดีตเคยทรยศความรักก็จงเริ่มที่การหยุดวงจรนี้เสียก่อนด้วยการเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ไม่หวั่นไหวไม่คบซ้อนและไม่หลอกใครแม้ในเวลานี้คุณอาจยังไม่มีใครจงเตรียมใจตนเองให้พร้อมที่จะรักด้วยความบริสุทธิ์ใจเมื่อถึงเวลาที่คนดีเข้ามา สอง ทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทางความรัก คุณอาจไม่รู้ว่าใครเคยถูกคุณทำร้ายมาก่อนจึงควรสวดมนต์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทางความรักเสมอเช่นในวันพระวันเกิด หรือแม้แต่ทุกคืนก่อนนอนด้วยถ้อยคำสั้นๆ เช่น ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินไว้ในเรื่องความรักทั้งในอดีตชาติและชาตินี้หากข้าพเจ้าเคยทำให้ใครต้องเจ็บปวดขอให้บุญที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้จงส่งผลให้ท่านได้หลุดพ้นจากความเจ็บนั้นด้วยเถิด แม้คำกล่าวสั้นๆนี้จะดูเรียบง่ายแต่หากทำด้วยใจจริงจะเป็นการเปิดพลังแห่งการขอขมาอย่างยิ่งใหญ่ในทางกรรม สาม เจริญเมตตาและแผ่กรุณา กรรมรักที่เจ็บปวดมักเกี่ยวพันกับพลังของความโกรธและการผูกใจเจ็บจากชาติปางก่อนวิธีคลายกรรมรักให้ได้ผลคือการเจริญเมตตาด้วยการแผ่เมตตาให้กับอดีตคนรักทุกคนไม่ว่าจะเคยทำร้ายเรามากแค่ไหนลองแผ่เมตตาว่าขอให้เขาพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยขอให้เขาได้พบแสงสว่างแห่งธรรมไม่ว่าชาติไหนขอให้เขาไม่ต้องมาทำร้ายกันอีก การเจริญเมตตานี้ไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นเท่านั้นแต่ทำเพื่อปลดปล่อยจิตใจของเราให้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดในวังวนกรรม สี่ หยุดยึดติดในคนที่ไม่เห็นค่า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราปล่อยวางไม่ยึดติดในสิ่งที่ไม่มีแก่นสารหากคนที่คุณรักในตอนนี้ไม่เห็นคุณค่าซ้ำเติมคุณเสมอจงรู้ไว้ว่านี่อาจเป็นผลของกรรมเก่าแต่คุณไม่ต้องสร้างกรรมใหม่ซ้ำอีกโดยการอดทนในความเจ็บนั้น การยุติความสัมพันธ์ที่บั่นทอนคือการยุติการต่อสายกรรมร้ายให้หยุดลง และเปิดทางให้พลังงานดีเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณคือคนที่รักใครก็ถูกหลอกรักแล้วเจ็บเสมอทั้งที่คุณก็ซื่อสัตย์ทำดีแต่ก็ไม่เคยสมหวัง ขอให้คุณกล้าย้อนมองกลับไปว่าในชาติก่อนเราอาจเคยเป็นฝ่ายทำให้คนอื่นเจ็บปวดทางความรักมาก่อน วันนี้เราจึงเจอกับสิ่งนั้นในแบบที่เราก็ไม่อยากจะเชื่อว่าทำไมถึงเกิดขึ้นกับเรา แต่คุณยังไม่สายที่จะแก้ไขด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรมในปัจจุบันนี้ให้ซื่อสัตย์ต่อความรักจริงๆสวดอุทิศบุญเจริญเมตตาและปล่อยวางจากสิ่งที่ทำร้ายใจคุณ เพราะเมื่อเราหยุดกรรมเก่ากรรมใหม่ที่ดีงามก็จะเริ่มทำงานแทน และเมื่อถึงวันนั้นความรักที่บริสุทธิ์และสมหวังก็จะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอน สอง เคยพรากคนรักของผู้อื่นทำให้ต้องพบรักที่ไม่มีวันได้ครอบครอง หนึ่งในกรรมทางความรักที่แรงที่สุดและส่งผลยาวนานหลายภพชาติคือ กรรมจากการแย่งคนรักของผู้อื่น หรือการพรากคนจากคนรักที่เขาผูกพันกันด้วยใจ แม้ในบางกรณีจะเกิดจากความไม่รู้ไม่ตั้งใจหรือมีเหตุให้สัมพันธ์กันอย่างบริสุทธิ์ใจ แต่ถ้าเป็นการมีส่วนทำให้ใครสักคนต้องเสียคนที่เขารักไปกรรมนี้ จะเกิดผลอย่างชัดเจนในภายหลัง ในพระพุทธศาสนากรรมลักษณะนี้เรียกว่ากรรมอุปริปาหกะ คือกรรมที่ส่งผลให้เกิดความพลัดพราก โดยไม่มีวันได้อยู่ด้วยกันแม้จะรักกันเพียงใดก็จะมีเหตุให้ไม่ได้ครอบครอง เช่น รักเขาแต่เขามีคู่แล้ว คบกันไปนานแต่สุดท้ายเขาก็กลับไปหาคนเก่า รักกันแต่มีอุปสรรคแรงจนแต่งไม่ได้ หรือแม้แต่สมหวังแค่ชั่วคราวแล้วเขาก็หายไปจากชีวิต ความเจ็บปวดจากกรรมนี้คือการต้องรักแต่ไม่ได้ครอบครอง และยิ่งไปกว่านั้นคือการเห็นเขาอยู่กับคนอื่นแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลย ทำไมกรรมนี้ถึงแรงมาก เพราะการพรากคนรักของผู้อื่นคือการทำลายความรักที่ผู้อื่นสร้างขึ้นมาอย่างยาวนานเป็นการทำลายใจของผู้อื่นโดยตรงและจิตของคนที่ถูกพรากรักมักจะผูกโกรธผูกเวรอย่างแรง จึงกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรในภายหลัง และมักเป็นผู้ที่ตามมาทวงคืนเสมอในชาติถัดไป แม้เราจะลืมไปหมดแล้วว่าเคยทำอะไรไว้แต่กฎแห่งกรรมจะไม่ลืม และจะนำพาให้เรามาเจอกับสถานการณ์เดียวกันในแบบที่เราเป็นฝ่ายถูกพราก หากข้าพเจ้าเคยเป็นผู้ทำลายความรักของผู้อื่นเคยแย่งคนรักเคยทำให้ใครต้องเสียใจด้วยเรื่องความรักข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ส่งไปให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้จิตของท่านคลายจากความเจ็บ และได้รับแสงแห่งธรรมเถิด การขออโหสิกรรมด้วยสติและเจตนาที่บริสุทธิ์จะเริ่มคลี่คลายแรงของกรรมเก่าอย่างช้าๆ สอง งดเว้นจากการคบหาคนมีเจ้าของ หากต้องการแก้กรรมนี้อย่างจริงจัง ต้องตั้งปณิธานว่าจะไม่ยุ่งกับคนที่มีเจ้าของอีก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดไม่ใช่แค่เรื่องศีลธรรม แต่เพื่อไม่สร้างกรรมใหม่ซ้ำกับที่เคยทำ เพราะทุกครั้งที่เราทำซ้ำกรรมก็จะยิ่งแน่นขึ้นและส่งผลหนักขึ้นในอนาคต สาม ทำบุญให้คู่รักที่แตกแยกเพราะเรา หากคุณรู้ว่าเคยมีส่วนทำให้ใครเลิกกันไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันจงหมั่นทำบุญถวายสังฆทานอุทิศบุญให้พวกเขาและอธิษฐานให้เขาอโหสิกรรม เช่น ขอให้บุญนี้จงส่งถึงผู้ที่ข้าพเจ้าเคยทำให้ต้องเจ็บปวดจากการสูญเสียคนรักหากความรักของเขาเคยพัง เพราะข้าพเจ้าขอให้บุญนี้ช่วยเยียวยาหัวใจเขา และขอให้เขายกโทษให้แก่ข้าพเจ้าเถิด การขออโหสิกรรมแบบนี้เป็นการเปิดพลังแห่งความเมตตาซึ่งสามารถสลายพลังกรรมหนักได้หากทำด้วยใจจริง หากคุณเคยรักใครสุดหัวใจแต่สุดท้ายต้องปล่อยเขาไปเพราะเขาไม่เคยเป็นของคุณจริงๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตรักคุณวนเวียนอยู่กับการรักแต่ไม่ได้ครอบครอง นั่นอาจเป็นสัญญาณจากกรรมเก่าที่เคยพรากรักของคนอื่นมาในชาติหนึ่ง แต่วันนี้คุณมีทางเลือกแล้ว เลือกที่จะหยุดกรรมเลือกที่จะไม่ทำร้ายใครในความรักอีก ไม่ยุ่งกับคนมีเจ้าของและอุทิศบุญให้ผู้เคยเสียใจจากการกระทำของเรา เพราะเมื่อใจเราสะอาดพอเราจะพบความรักที่บริสุทธิ์ตอบแทนเสมอ สาม เคยทอดทิ้งผู้มีพระคุณหรือคนที่รักเราสุดหัวใจ ในสังคมนี้มีคนมากมายที่วิ่งตามหาความรักแทบทั้งชีวิต แต่กลับไม่เคยได้รับรักที่แท้จริงเลยบางคนคบใครก็ถูกเททุ่มเทเท่าไหร่ก็ไม่มีค่ายิ่งพยายามมากเท่าไหร่ยิ่งรู้สึกหมดศักดิ์ศรีจนต้องถามตัวเองว่าเราทำผิดอะไรมา หนึ่งในคำตอบที่อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าคือเคยทอดทิ้งคนที่รักเราจริงในอดีต พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า กรรมใดที่เราได้ทำกับผู้อื่นไว้ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นไม่ช้าก็เร็ว หากเราเคยทอดทิ้งคนที่รักเราสุดหัวใจคนที่เคยให้อภัยเราทุกอย่างรอเราแม้ในวันที่เราไม่เหลือใครแต่เรากลับทำร้ายเขาปล่อยเขาไปเลือกคนอื่นแสดงความเย็นชาใส่ความจริงใจของเขาหรือแม้กระทั่งเหยียบย่ำหัวใจเขาโดยไม่แยแส ในที่สุดเราจะต้องได้สัมผัสความรู้สึกเดียวกันในชาติใดชาติหนึ่ง และอาจเป็นในชาตินี้ที่เราต้องกลายเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งจากคนที่เรารักสุดหัวใจเช่นกัน ความเจ็บปวดจากการเป็นฝ่ายที่ถูกละเลย บางคนรักใครก็ทุ่มเทสุดหัวใจยอมทุกอย่างอภัยทุกอย่างแต่สุดท้ายเขากลับทิ้งไปอย่างเลือดเย็น บางคนอยู่ข้างใครในวันที่เขาไม่มีใครแต่พอเขามีทุกอย่างเขากลับลืมเราอย่างง่ายดาย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเวรกรรมใหม่แต่เป็นการสะท้อนกลับของเวรกรรมเก่า กรรมที่เราเคยทำกับใครสักคนในลักษณะเดียวกันนี้ สิ่งที่เราทำไว้ในวันนั้นตอนที่เขารักเราโดยไม่เรียกร้องใดๆเรากลับมองข้ามวันนี้เราจึงได้รู้ว่าการรักใครสักคนอย่างสุดหัวใจแต่เขาไม่รักตอบมันเจ็บแค่ไหน แนวทางการแก้กรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราจมอยู่กับกรรมแต่ทรงชี้ทางสว่างให้เสมอว่าผู้มีปัญญาย่อมเปลี่ยนกรรมได้ด้วยเจตนาดีและการกระทำใหม่ที่ถูกต้อง การแก้กรรมนี้ต้องทำด้วยความเข้าใจสำนึกและเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างแท้จริง หนึ่ง สำนึกผิดและขอขมาในใจต่อคนที่เราเคยทอดทิ้ง แม้เราจะจำไม่ได้ว่าเขาคือใครในชาติไหนแต่ในจิตวิญญาณกรรมยังคงเชื่อมโยงอยู่ ให้เรานั่งสมาธิหรือภาวนาแล้วกล่าวถ้อยคำขอขมาด้วยใจจริง เช่น ข้าพเจ้าเคยทอดทิ้งผู้ที่รักข้าพเจ้าจึงเคยทำร้ายผู้ที่ยอมทุ่มเทให้โดยไม่เห็นคุณค่าวันนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิด และขออโหสิกรรมจากท่านหากท่านยังจดจำความเจ็บปวดนั้นอยู่ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าสร้างนี้ช่วยปลดปล่อยท่านจากความทุกข์และโปรดโอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด การขอขมาด้วยจิตอ่อนน้อมจะค่อยๆคคลายพลังกรรมลง และเปิดทางให้สิ่งดีๆไหลเข้ามาในชีวิต สอง ไม่ทอดทิ้งคนที่รักเราในปัจจุบัน อย่ามัวแต่ไล่ตามคนที่ไม่เห็นค่าเราจนลืมคนที่อยู่ข้างเราเสมอคนที่คอยห่วงใย และไม่เคยจากไปไหน การเห็นคุณค่าของคนที่ยังอยู่ตรงหน้าคือวิธีปลดล็อกกรรมที่ทรงพลังที่สุด เพราะเมื่อเราหยุดทอดทิ้งเราก็หยุดกรรมจากการถูกทอดทิ้งเช่นกัน สาม สร้างความดีด้วยการตอบแทนคนที่เคยช่วยเหลือ คนที่เคยมีพระคุณในชีวิตเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือแม้แต่เพื่อนเก่าอย่าลืมกลับไปตอบแทนเขาไม่ใช่แค่ด้วยเงินทองแต่ด้วยใจการใส่ใจดูแลและความรู้สึกซาบซึ้ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดรู้คุณและตอบแทนคุณผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐ การรู้คุณคือการตัดกรรมแห่งการละเลยผู้มีพระคุณให้ขาดลง ถ้าคุณรู้สึกว่ารักใครก็ไม่มีค่าถูกทอดทิ้งอยู่เสมอแม้จะรักเขาสุดหัวใจ ให้ย้อนกลับไปถามใจตัวเองว่าในอดีตหรือแม้แต่ชาติก่อนคุณเคยเป็นฝ่ายที่ทอดทิ้งคนที่รักคุณหรือเปล่า หากใช่วันนี้จงใช้โอกาสนี้ขอขมาแผ่เมตตาและเปลี่ยนแปลงการกระทำในปัจจุบัน อย่าทำร้ายคนที่รักคุณอย่ามองข้ามคนที่อยู่ตรงหน้าและอย่าทอดทิ้งใครอีก เพราะความรักที่มั่นคงไม่ใช่สิ่งที่ขอได้จากใครแต่มันเริ่มต้นจากใจที่รู้คุณค่าและหยุดทำร้ายคนที่รักเราก่อน แล้วกรรมใหม่จะนำพาคนที่เห็นค่าในรักแท้ของคุณเข้ามาเอง สี่ เคยกีดกันความรักของผู้อื่นด้วยความอิจฉาริษยา ในบางชาติเราอาจเคยเป็นคนที่ไม่อยากเห็นใครมีความสุขในความรักเคยเป็นคนที่คอยยุแยงตำหนิเสี้ยมให้คนรักทะเลาะกันหรือแม้แต่ใช้คำพูดการกระทำหรือความคิดอิจฉาเพื่อแทรกแซงหรือทำลายความรักของผู้อื่นแม้ในตอนนั้นเราจะคิดว่าแค่พูดเล่นหรือไม่ชอบหน้าคู่นั้นเฉยๆแต่ในทางพุทธศาสนาสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกรรมที่มีพลังย้อนกลับสูงมาก เพราะกรรมของการอิจฉาความรักของคนอื่นหรือทำลายความรักของคนอื่นเป็นกรรมแห่งความริษยาซึ่งพระพุทธเจ้าจัดว่าเป็นอกุศลมูลหรือรากแห่งความชั่วที่อันตรายที่สุดชนิดหนึ่ง และผลกรรมของการทำลายความรักของผู้อื่นก็คือ ชีวิตของเราจะกลายเป็นคนที่ถูกคนอื่นมาทำลายความรัก บ้าง จะมีมือที่สามเข้ามาแทรกกลาง จะมีคนอิจฉาเราแล้วทำทุกทางให้เรารักไม่สมหวัง หรือไม่ก็จะคบใครก็มีคนเข้ามายุให้เขาเปลี่ยนใจ ทั้งหมดนี้คือการได้รับผลกรรมแบบเดียวกับที่เคยก่อไว้แม้จะลืมไปแล้วว่าเคยทำกับใครแต่มันจะวนกลับมาด้วยรูปแบบที่เจ็บลึกและน่าช้ำใจไม่แพ้กัน ทำไมกรรมนี้ถึงส่งผลแรงและเร็ว เพราะความรักเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์เมื่อใครมาทำลายด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์เช่นอิจฉาเสี้ยมพูดให้เข้าใจผิดหรือกีดกันด้วยความเกลียดชังจิตใจของผู้ที่ถูกทำลายจะเกิดพลังโกรธเกลียดอาฆาตและผูกใจเจ็บ ซึ่งเป็นแรงจิตอันแรงกล้าที่จะย้อนกลับมาตามคนที่ทำกรรมนี้ไว้เสมอ ในพระสูตรพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ริษยาย่อมเผาผลาญบุญที่สั่งสมมาเหมือนไฟเผาฟืน ดังนั้นหากใครทำลายความรักของผู้อื่นด้วยใจริษยาย่อมไม่ได้พบความรักแท้ที่บริสุทธิ์อีกเช่นกัน แนวทางแก้กรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า การแก้กรรมที่เกี่ยวข้องกับความอิจฉาและการกีดกันความรักของผู้อื่น ต้องใช้การชำระใจให้บริสุทธิ์ฝึกละกิเลสและหมั่นแผ่เมตตาอย่างจริงจัง หนึ่ง ยอมรับว่าเคยผิดและขออโหสิกรรมกับจิตที่เคยอิจฉาใคร ให้เรากลับไปนึกถึงความรู้สึกของการอิจฉาใครหรือการเคยพูดแทรกความรักของใครแล้วตั้งใจขอขมา เช่น ข้าพเจ้าขมาผู้ที่เคยถูกข้าพเจ้าทำลายความรักเคยพูดให้แตกแยกเคยอิจฉา และไม่อยากให้ท่านสมหวังขอให้จิตของท่านอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และขอให้บุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำนี้ช่วยให้กรรมเก่าของข้าพเจ้าค่อยๆสลายหายไป การขอขมาด้วยใจสะอาดคือก้าวแรกของการปลดล็อกกรรมอย่างแท้จริง สอง หมั่นแผ่เมตตาให้คู่รักทุกคู่ให้ทุกคนสมหวัง การฝึกจิตให้ยินดีในความรักของผู้อื่นแม้จะเป็นคู่ที่เรารู้สึกอิจฉาคือการฝึกให้จิตเราละความริษยาฝึกพูดในใจว่า ขอให้เขารักกันนานๆมีความสุขมากๆขอให้เขามีชีวิตคู่ที่ราบรื่นยิ่งๆขึ้นไป การทำเช่นนี้บ่อยๆจะเปลี่ยนจิตของเราให้สว่างขึ้น และกรรมเก่าก็จะคลี่คลายไปตามจิตใหม่ที่เราฝึกไว้ สาม งดการเปรียบเทียบและหยุดคิดว่าคนอื่นมีมากกว่าเรา การเปรียบเทียบว่าทำไมคนนั้นถึงได้ดีทำไมเขาถึงมีแฟนดีทำไมเขาถึงสมหวัง เป็นการเปิดประตูให้ความอิจฉาแทรกเข้ามาทำลายพลังบวกในชีวิต พระพุทธเจ้าสอนให้พอใจในสิ่งที่ตนมีและหมั่นสร้างเหตุแห่งความรักที่ดีด้วยความจริงใจซื่อสัตย์ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น ถ้าวันนี้คุณกำลังมีความรักแต่มีคนเข้ามาทำลาย หรือหากคุณรักใครก็มีมือที่สามเสมอ หรือแม้แต่คุณไม่เคยมีรักสมหวังเลยเพราะถูกคนอื่นแทรกกลาง นั่นอาจเป็นเพราะในอดีตคุณเคยกีดกันหรือทำลายรักของผู้อื่นด้วยความริษยาโดยไม่รู้ตัว ทางออกไม่ใช่การตอบโต้ใคร แต่คือการกลับมาแก้กรรมในจิตตัวเองด้วยการขอขมาแผ่เมตตาและตั้งใจจะไม่แทรกแซงความรักของใครอีกต่อไป เมื่อคุณหยุดแทรกกลางความรักของคนอื่นกรรมใหม่ที่ดีจะเปิดทางให้คุณได้พบกับความรักที่ไม่มีใครมาทำลายได้อีก ห้า เคยเห็นความรักเป็นของเล่นไม่ให้เกียรติหัวใจคนอื่น ในอดีตชาติหรือแม้แต่ในชาตินี้บางคนเคยสร้างกรรมด้วยการคบหาคนอื่น เพื่อฆ่าเวลาเพื่อหวังประโยชน์เพื่อเอาชนะหรือเพื่อความสนุกโดยไม่ให้เกียรติหัวใจของอีกฝ่ายเลย คนแบบนี้อาจเคยหลอกให้คนอื่นรักแล้วทิ้งไปแบบไม่แยแส อาจเคยให้ความหวังพูดจาน่ารักแต่ไม่มีใจจริง หรือแม้แต่เคยหลอกใช้ความรักของใครบางคนเพียงเพื่อให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่า สิ่งเหล่านี้แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาของบางคน แต่ในทางธรรมะแล้วนี่คือกรรมที่กระทบต่อหัวใจของมนุษย์ ซึ่งเป็นของละเอียดและบริสุทธิ์ที่สุดอย่างหนึ่ง เมื่อไม่ให้เกียรติความรักของคนอื่น กรรมจะย้อนให้เจอคนไม่ให้เกียรติหัวใจของเรา ผลกรรมจากการเล่นกับความรู้สึกผู้อื่นจะกลับคืนมาในรูปแบบที่คล้ายกันแป๊ะๆ คุณอาจจะพบเจอกับคนที่แค่คุยไปวันๆ โดนให้ความหวังแล้วเขาหายไป ทุ่มใจให้คนที่ไม่ได้คิดอะไรจริงจัง หรือแม้แต่โดนหลอกซ้ำๆ โดยคนที่ทำให้คุณเชื่อว่าเขารักจริง ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ของการเคยไม่เห็นค่าความรักของผู้อื่นในอดีต ในเมื่อคุณเคยมองความรักเป็นแค่ของเล่น วันนี้คุณจึงได้รู้ว่าหัวใจที่ถูกล้อเล่นมันเจ็บแค่ไหน กรรมที่ทำกับหัวใจผู้อื่นจะติดแน่นในดวงจิต ในคำสอนของพระพุทธเจ้ามีการพูดถึงกรรมที่เกิดจากการลวงหลอก ซึ่งท่านจัดว่าเป็นกรรมหนักเพราะจิตของผู้ถูกกระทำมักจะเกิดอกุศลจิตตามมาเช่นเจ็บแค้นผูกใจเจ็บลึกเกลียดตัวเองหรือสูญเสียศรัทธาในชีวิตและคนอื่น พลังจิตเหล่านี้จะกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ตามติดเราข้ามภพชาติแม้ไม่เคยจดจำกันได้ และเมื่อนัดพบกันอีกครั้งในชาตินี้คนเหล่านั้นจะกลับมาสอนบทเรียนให้เรารู้สึกแบบเดียวกับที่เขาเคยรู้สึกเจ็บจนแทบหายใจไม่ออก แนวทางแก้กรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า การจะคลายกรรมที่เกิดจากการเล่นกับความรู้สึกของผู้อื่น ต้องอาศัยความสำนึกผิดอย่างจริงใจ การเปลี่ยนพฤติกรรมในปัจจุบันพร้อมทั้งหมั่นสร้างกุศลทางจิตใจ หนึ่ง ตั้งเจตนาแน่วแน่ จะไม่ทำลายหัวใจใครอีก การตั้งจิตให้แน่วแน่ว่าจะไม่หลอกใครอีก จะไม่ให้ความหวัง โดยไม่มีใจจริง จะไม่คบใครเพื่อผลประโยชน์ แม้ในวันนี้คุณจะยังไม่มีความรักใหม่ เข้ามาแต่จิตที่ตั้งมั่นในความบริสุทธิ์นี้ เองจะค่อยๆล้างพลังกรรมที่ฝังอยู่ให้จางลง สอง แผ่เมตตาและอุทิศบุญให้ผู้เคยถูกเราเล่นหัวใจ ให้นึกถึงคนที่เราอาจเคยล้อเล่นกับความรู้สึกเขาเคยทิ้งเขาเคยหลอกเขาแล้วแผ่เมตตาให้เขาโดยเฉพาะพร้อมกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อผู้ที่เคยถูกข้าพเจ้าทำร้ายทางใจไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามขอให้บุญนี้ช่วยให้เขาคลายความเจ็บขอให้เขามีรักที่แท้จริง และขอให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์ในใจเถิด การแผ่เมตตานี้จะคลายความผูกเวร และทำให้ดวงจิตของคุณเบาสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การล้อเล่นกับหัวใจผู้อื่นจะกลับมาในรูปแบบที่เจ็บยิ่งกว่าทุกครั้งที่คุณเคยทำไว้ แต่คุณสามารถหยุดมันได้ ด้วยการตั้งใจไม่เล่นกับหัวใจใครอีก และเริ่มต้นจากการให้เกียรติหัวใจของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก หก เคยเป็นผู้สร้างกรรมรักซ้อนหรือเป็นมือที่สามในอดีตชาติ ในโลกแห่งความรักที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนไม่ใช่ทุกความรักจะเริ่มต้นอย่างใสสะอาดไม่ใช่ทุกหัวใจที่มอบให้กันจะเป็นของที่ยังว่างเปล่าหลายคนในปัจจุบันต้องเผชิญกับความรักที่เจ็บปวดรักแล้วไม่ได้ครอบครองรักแล้วต้องหลบซ่อนรักแล้วเหมือนเป็นเงาของใครอีกคนโดยไม่รู้ตัวและเมื่อค้นลึกลงไปในจิตใจหลายคนอาจรู้สึกว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมถึงต้องเจ็บแบบนี้ คำตอบหนึ่งในนั้นอาจมาจากกรรมเก่าที่เราเคยกระทำไว้ในอดีตชาติโดยเฉพาะกรรมจากการเป็นมือที่สามหรือกรรมจากการรักซ้อน หนึ่ง กรรมแห่งการแย่งชิงความรักของผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในหลายพระสูตรเกี่ยวกับอธิกรรมกรรมทางเพศที่เกิดจากการมีสัมพันธ์กับคนที่ไม่ควรมีเช่นคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วคนที่เป็นของผู้อื่นซึ่งตามหลักศีลข้อสามในศีลห้าคือกาเมสุมิจฉาจารการประพฤติผิดในกามหมายถึงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคู่ของผู้อื่นไม่ว่าจะด้วยเจตนาแย่งชิงหรือแม้เพียงแค่เป็นผู้รู้เห็นแล้วยังเข้าไปมีส่วนร่วม กรรมเช่นนี้ในอดีตชาติอาจส่งผลให้ในชาติปัจจุบันเราเป็นผู้ถูกแย่งหรือมีรักที่ต้องซ่อนเร้นรักที่ไม่มีสถานะและรักที่แม้ได้อยู่ด้วยกันก็ไม่มีวันสุขสมบูรณ์เหมือนที่ใจต้องการ สอง กรรมที่เคยทำให้คนอื่นเจ็บปวดในความรัก บางคนเคยเป็นต้นเหตุให้คู่รักคู่หนึ่งต้องเลิกราเคยเป็นสาเหตุให้คนใดคนหนึ่งต้องร้องไห้เพราะความสัมพันธ์ที่พังทลายหากเราเคยแทรกกลางความสัมพันธ์ของคนอื่นจนเขาต้องทุกข์เสียใจด้วยความหลงความเห็นแก่ตัวหรือแม้กระทั่งคิดว่าไม่เป็นไรเพราะเขาไม่ได้แต่งงานกัน นั่นก็คือกรรมเช่นเดียวกัน เมื่อเคยสร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่นในเรื่องความรักชาติปัจจุบันจึงต้องชดใช้ด้วยการเจอรักที่ไม่สมหวังรักที่ต้องหลบซ่อนหรือเจอคนรักที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ให้เกียรติเพราะเป็นผลสะท้อนของสิ่งที่เราเคยก่อ ความเจ็บปวดในรักบางครั้งไม่ได้เริ่มจากปัจจุบันแต่อาจเป็นการชดใช้ในสิ่งที่เคยก่อไว้ในอดีตหากเราเคยเป็นมือที่สามเคยแย่งรักเคยทำลายความสัมพันธ์ของใครนั่นคือรากของกรรมเก่าที่ทำให้รักในชาตินี้มีแต่ความทุกข์ความลับและการหลบซ่อนทางออกคือการกลับมาถือศีลอย่างแน่วแน่ช่วยเหลือผู้อื่นในเรื่องความรักที่ดีและภาวนาให้ใจหลุดพ้นจากความยึดมั่นในรักที่ไม่เหมาะสมเพราะรักที่แท้จริงต้องเริ่มจากใจที่บริสุทธิ์ก่อนเสมอ ในท้ายที่สุด ความรักไม่ใช่เรื่องโชค แต่คือผลลัพธ์ของการกระทำในอดีต กรรมเก่าหกอย่างที่เรานำเสนอในคลิปนี้ ไม่ได้มีเพื่อให้คุณโทษตัวเองหรือรู้สึกสิ้นหวัง แต่มีเพื่อให้คุณได้ส่องกระจกกรรมอย่างชัดเจนและหันมาปลดล็อกชีวิตรักที่เต็มไปด้วยน้ำตาให้กลายเป็นชีวิตรักที่มีสติมีความหมายและมีความสุข หากคุณเคยทอดทิ้งใครในอดีต จงกลับมาสำนึกและสร้างบุญให้มาก หากคุณเคยพรากความรักของใครจงหยุดวัฏแห่งการทำร้าย หากคุณเคยทำร้ายหัวใจใครด้วยการหลอกลวงละเลยหรือไม่ให้เกียรติ วันนี้คือวันใหม่ที่คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ กรรมเก่าสามารถแก้ไขได้ด้วยกรรมใหม่ที่มีสติปัญญาและศีลธรรม ความรักที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นที่คนอื่น แต่มันเริ่มต้นที่ใจเราเอง จงอย่าปล่อยให้กรรมเก่าเป็นนายชีวิต แต่จงใช้ปัญญานำทางไปสู่รักที่ไม่เจ็บปวดอีกต่อไป ขอให้คุณพบแสงสว่างของความรักที่มีคุณค่า และไม่ต้องเจ็บอีกในชาติภพนี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ต่อให้คนที่ยังเจ็บเพราะความรักได้เข้าใจ และมีพลังใจเช่นกัน สาธุ